พี่น้อง
เอ้ย เพิ่งบอก
พี่น้อง ข้อยละคิดว่าแม่ข้อยเฮ็ดหยัง ไล่ยุงซะบ่ล่ะ
ไล่ยุงค่ะ
สบายดีพี่น้องนะแม่
เด้ ฮู้บ่แม่นได้ตีกันบ่แม่นบ่นั่นน่ะ
อีแม่ สบายดีพี่น้องเด้อแม่เด้อ
อะไรสับ
โอ้ย
โอ้ย
ไปสับ
สับหัว
สอนกัน
บ่ละคนละฮู้ สบายดีพี่น้อง มาคือเรากับผัวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาขุดจิหล่อ
ไปไสก็สิบ่ได้ปะได้ถิ่มกันดอกว่านี่ สิได้ไปนำกันมานำกันพี่น้องเอ้ย
คันเนาะ
โดย
มันเมือเฮือนนี่ถืกด่า
บ่ หน่อยสนิทกันก็ได้ มื้อน่ะบ่อึดควย มันจังว่าบ่อึดเลยเนาะ
มันหาก็ขึ้นแม่
แม่บ่ได้ไอ้หลังแถวใหม่นะ เอารถกูกันมันจังหลายดีแล้วเนาะ นี่ก็คันขุดอันนี้ คันเจ้าเมื่อยบอกเด้อ เขาสิขุด
แล้ว
ก็บ่ให้แต่ผัวผู้เดียวแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ก็สงสารผัวนะ
โอ้ย ย่านผัวเมื่อย
ย่านเมื่อยครับ
ไล่ยุงพี่น้อง
เขาจะกินซ้ำใด
คือบ่เอามุ้งมากางซะ
ไม่ทันก็บอก โอ้ย เป็นลมอีก จากเขาก็ได้ห้าหกตัวเนี่ยเขามาเนาะ จะหักกระดองแล้ว
เอาออกของนะ ออกจากกระตานะแม่ จักยังเด้ ฮะ ลุงพุงพัวอยู่ ผัวอีแม่ดูเด้อพี่น้อง อีแม่ยุงตัวนี้มันสิกินผัวอีแม่ละแม่
เนาะ มึงมาเด้อ กูจัดการดูเด้อ
ยุงตัวนี้มันสิกินผัวอีแม่
อันนั้นเขาบ่เลิกไปเลยเนาะ
ตัวปีก
ตัวปีกวะ
ตัวจิหล่อ
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดได้กินแม่
จักจะสิได้กินหัวคน
ไปแล้วก็ไปเทแล้วก็เบิ่งตากันแล้วก็อิ่มดอก
แม่น
จิหล่อก็ให้ลูกกิน แม่ก็เบิ่งกันกับผัว ก็ตามนั้นแหละวะนะแม่
แม่น ก็จังซั่นละ
แม่บอกว่าเห็นหน้าผัวแม่ก็อิ่ม
แม่น ความเมื่อยก็หาย ปวดน้ำคิงน้ำกายก็ส่วง
แม่ ยุงทางนี้
บ่ ຄວາມຮັກຄວາມແພງ.
ຈັກຊິເຮັດໄດ້ລະບໍ?
ເຮັດໄດ້.
ພູດເກັ່ງອີ່ຫຼີ.
ຕອມພິບໍ່ໃຫ້ໄຕ່ ແມງໄມ້ບໍ່ໃຫ້ບົນ.
ກູມາຫຍັງສູ? ເອົາຫຼັງ ເມຍເຖົ້າມຶງໄປໃສແຫຼະ? ຮະ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະປະປ່ອຍ ເອົາ ໃຫ້ເມຍເຖົ້າຂຸດບາດນີ້.
ໂດຍ ປ່ຽນກັນເດ້. ຜົວກະລະ ເມຍກະຜູ້ດຳເນີນຕໍ່.
ຢ້ານຜົວເມື່ອຍບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຢ້ານວຽກຍາມແລງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືບໍ່ມີມັນ
ຄັກເນາະແມ່. ໃນໃສ່ບ່ອນອາບ ມັນເປັນໜອງບໍ່?
ເປັນໜອງ.
ເລິກຕິ?
ບໍ່ເລິກເທົ່າໃດ ມີແຕ່ຫີນນັ້ນ ຫີນນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ຂວາມໄປ. ເອີ ຈັດໄປເມຍເຖົ້າ.
ໂດຍ.
ສູ້ເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ.
ເພື່ອຜົວເດັກນ້ອຍ ຢ້ານເດັກນ້ອຍເຂົາບໍ່ມັກແລ້ວແມ່.
ໂດຍ.
ເຮົາຕ້ອງສູ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮັດຫຍັງເຮົາກໍຕ້ອງໄປກ່ອນເຂົາ.
ເຮົາເປັນຫົວໜ້າບໍ່?
ຕ້ອງເປັນຫົວໜ້າເຂົາເດ້ແມ່ເດີ. ກໍຊັ້ນເຂົາບໍ່ມັກອີ່ແມ່ເດ້.
ຂຸດອີກ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ຄືວ່າວິບມາແນວນີ້ເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ຍັງລົງໄປ.
ຄືວ່າໄປໄວໆແທ້.
ຫາຮາກໄມ້
ສູ້ເດີແມ່.
ໂດຍ.
ເພື່ອຜົວເດັກນ້ອຍ. ເຮົາເຖົ້າແລ້ວເຮົາຕ້ອງສູ້.
ຫັກແຂນ
ເຮົາເຖົ້າແລ້ວເຮົາຕ້ອງສູ້ເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ. ໄປທາງໃດບັດນີ້?
ໄປທາງພີ້ລະ.
ໃສ ນີ້
ອອກໄປ ໄປຂຸດຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້.
ຂຸດບ່ອນເກົ່າເປັນຫຍັງ?
ນີ້ຄວາຍຈິໂລ.
ນັ້ນນະ.
ມາຂຸດແມ່. ສອງຜົວເມຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາເຈົ້າຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນ. ຄວາມສຸກຂອງແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ບັ້ນປາຍຊີວິດຂອງອີ່ແມ່.
ຊ່ອຍຊອກຊ່ອຍຫາ ຜົວເປັນຜູ້ແຍ່ງ ເມຍເປັນຜູ້ກົນ.
น่าอายไหม ว่าซะเด มีคนมาคอมเมนต์ว่าน่าอาย อายุห่างกันซั่นซี้ อย่าสิมาเว้าเด้อ พวกพระอยู่ในวัดนะ ไปถามมาก่อนสิมาถามแม่สอนว่าอายบ่นะ ไปถามพวกพระที่อยู่ในวัดนั่น ที่ซี้กับสนีนั่น
โดย
ไปถามมึงดู
อะไรอีหยังเด้งลง
บ่เห็นจะบ่
เอ้า เถิงแล้วติแม่นี่นะ
เห็นแล้ว
เถิงแล้ว
อุ้ย อีแม่ซะปะขุดง่ายแท้แม่
ว่า
เอากุบออกหน่อยเด้อ เซิน ยับเข้าอีกหน่อยแม่
แล้วก็ขัดของก็ขาเดียว
ก็เลยขาลอย ก็เลยป้อนขนมกันลงมาบ่
โดย บ่ เพิ่นกินเอง เพิ่นขนมลงมา มันคือบ่อยู่เนาะ มันเป็น
มันดีดลงไปแล้ว
ขัดใหม่ก็ได้ของ
จักหลายแล้วอยู่ป่า
ได้ฮอด 50 แล้วแม่คิดว่า
บ่สิได้อยู่ 50
แม่ ลูกเห็นหมากหนวดแมวแม่ ลูกสิไปเก็บเอา ทางหลังอีแม่ เอากุบออกยังวะ
แม่ขาวแล้วเนาะ ใส่ชุดขาว
เอา เอา
บ่แดดบ่นายก็ฮ้อน เกลี้ยงหอมเจ้าก่อนละเลย โอ้ย
เจ้าที่ก็สิเบือนตา สิเบปากมองบนเบิดเลยละเจ้าที่แถวนี้ เจ๊พอลล่าบอกว่ายอมขอคารวะแม่ <laughs> แม่ แม่
โดย
บ่ครึ่งเด้อ เวลาผัวกอดนะ ปะสิโยนลงหาซะ
<laughs> บ่จะอ่อนแต่เพียง
เออ แทนที่สินั่งอยู่ลุ่ม
แม่น นั่งพนักลงไปยัง จะว่านั่งตัวนั้น
นั่งตัวนี้ก็ได้
มันตัวอื่นดีเนาะ แต่นั่นบ่ได้ตัดคนใช่บ่ บ่เนาะ
มือ จับเข้าไป
โอ้ย
โอ้ย จิหล่อน่ะบ่ได้ก็ซ่างมันติ
โดย บ่อยากมีติดของกระชากก็ว่า
อ๋อ บ่ต้องกิน
พี่น้องเอ้ย โฮมก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง พวกนี้คือตัวหนักตัวใหญ่นะ กอกบ่
บ่แม่นกอก
แม่นแม่ ต้นมะกอก
เนาะ
ต้นมะกอกนี่ กอกน้ำบ่ใช่
อ๋อ กอกกินเนี่ย ยุงกินซะบ่
แม่น
แม่นบ่
โอ้ย แม่ ก็คือว่าพอดีอยู่
ด่ามันแม่
มึงมายัง
มึงแหละยุงตัวนี้นะ
เออ
มึงมากินผัวกูบ่
มึงสิมาทำลาย มึงบ่อายจังดิ บ่กูนั่งเผาอยู่
มึงได้จังกล้าเฮ็ดกับผัวกู
กูนั่งเผา ผู้มีเจ้ามีจอมได้เลยบ่สิมีคนวิเศษเนาะ มันกินกะเจ้าก็บ่คันบ่ตะกี้นะ
มือเจ้าคือใหญ่แท้
อยาก
ใหญ่เบ่งๆ
สิบ่ขุดติจิหล่อนะ ฮะ
ไป หาขุดจิหล่อ
FC บอกว่าให้กินยาคุมแหน่เด้อ จักหน่อยสิท้องสิใสขึ้นมา หลีเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง หลีเบิ่งก่อน
ไป
หลีเบิ่ง โอ้ อ้าว
ไปจ้ะ เจ้าเป็นผู้หา ข้อยเป็นผู้ขุด
แม่เอาเด้อ หมากหนวดแมวเนาะทางหน้านะ
เก็บใส่กะต่าเด้อ
ต้นทางหน้า ต้องเอาต้นน้อยๆเด้อ บ่เอาต้นโตแก่นะ มันสิ หมากใหญ่มันบ่แซ่บ ความรักของแม่พี่น้องเอ้ย คิดว่ามันสิแบบจืดจาง แฮ่งกะเข้มข้นเข้าไปอีก
โอ้ย
จนหลายคนอิจฉา อิจฉาบ่พอตาเบือนพร้อม
โอ้ย
โดยเฉพาะบ้านน้องแต้ เบิ่งคลิปไปนำแล้วก็เว้าไปพร้อมมาเด้ โดยเฉพาะบ้านน้องแต้หั่นล่ะ ตาเบือนใส่อีแม่
ตัวนี้เอาอยู่บ่
แก่โพด นี่ นี่ เอาตัวนี้ ตามอีแม่มาอีกแล้วแม่ จัดไปเมียเฒ่า
เดี๋ยว ไอ้แม็กวันนี้ ไอ้แม็กชวน จะได้ขุดนี่วันนี้ ไอ้แม็กกับเขาเอื้อยไปกิน ในนี่แหละน้องอีหยัง
เทื่อหนึ่งนั่นเลย
กะลินเด้
เทื่อหนึ่ง เจ้า
ไปผ่านซะ ฮังมดแดงเทิงหัวนั่น อย่าคันหลาย โอ้ย
เห็ดปวกออกลายนี่
แม่
ฮะ
อีแม่เข้าใจอยู่ ผัวเว้า มันบอกว่าอ้ายมันชวน
เออ ไอ้แม็ก ก่อน นี่เนาะ
ผักหยังอะนะแม่ อีแม่บอกลูกแหน่
ใช่
นี่นะ ลูกกับผักได้
บอนเบี้ยว บอนเบี้ยวอันนี้ กินแล้วปากมีปากเบี้ยวเขาเลย
เอา
บอนเบี้ยว
อีแม่เคยกิน
บ่แล้ว
กินลูกเบิ่งแหน่
ชื่อมันน่ะบอนเบี้ยว
ไปหาใส่ร้ายมัน มันละดีกะด้อ ไปเฮ็ดหยังกันตรงนั้นนะ หือ
ฮะ บ่
สิได้เฮ็ดหยัง
ได้เฮ็ดหยังดอก
คือมิดสมอยแท้
ขุดจิหล่อ
ไปเฮ็ดหยัง
ขุดจิหล่อก็มีน้อยหลัง
กิโล
แน่ใจ
แม่น
แน่ใจ ถ้าแม่บ่ทันได้ต้องแม่สิบ่แน่ใจแม่เด้ อยู่บนนอนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> หลังจะตัวใหญ่แท้
เอา ไปขวม
ไป
ไปประกวด
นี่
นั่นทางนั้น
บอ
นี่
เอา ขวมไปนี่แม่ ลงไปนี่
ก็บ่ไปทางนั้น
นี่ขึ้นไปนี่
กระเทียมขึ้นไปนี่ก็ได้
ทางนั้นก็เป็นทางนะ
อ่ะ
บอนี่ขวมไปนี่
ไป
อยากขวมไปนี่ หางหมดแดงนะแม่ทั้งหัวอีแม่มาแล้วมาแหย่เด้อแม่เด้อ
โดย
แม่
นั่น
แหย่ไปสิดเบส
แม่น
มาสู่ผัวสิดเบส
จะสิเป็นอยู่
ไปสิรถ ปลาลายนี่
บ่อย่าง จะสิเบ็ดเป็นอยู่บ่
ปลาขาวลาย นั่นน่ะ
ว่าเราบอนเบี้ยวนี่นะห้อยถือการ์ดกินนี่มันคือบ่เบี้ยวซะ
งัวกล้วยกินก็บ่เบี้ยแล้ว
ไปหาใส่ลายมาดิแม่
นั่นน่ะแล้วติดเบ็ดเพิ่นได้ติดปลาคอใหญ่ กับแขนแบบนั้นนี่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  นี่ปลาจิโร่นี่
โอ้ยมึงต้องเข้าใจหลังเอ้ยมึงได้เมียเฒ่า ตาก็บ่ค่อยดี
เออ
บ่ค่อยเห็นหุ่งเห็นเฮือง
จังว่าหั่นแหละเฮาจังอันเอิ้นละมัน
ไอ้แม็กซ์ชวนไปก็เลยไปเลยบ่
แม่น
เออก็เลยจีบ
นี่นี่ไปนี่กัน
ได้แล้ว
มาคูดเอาอ้วนไอ้หลังเห็นให้แล้วนะเร็วๆ
ไหนขุดแล้วเราคันเห็นนี่
นะ
มันพ่นอยู่ทางหลุม นี่ตัวเป็นหูใหญ่ๆ
นั่น ไปผ่านทางหมดแดงอย่างก็เนาะพูดเต็มหัวเนาะเลยโอ้ยจะเป็นชาติ โอ้ย ปาดออกให้หมด ทำมาหันดากแสนกล่องยังกับบาดนี่บ่ มึงดากใหญ่มึงเอ้ย
ขุดไปทางนี้ ขุดไป
แม่ซ้อนวรรณภาลัย
ค่ะ
ที่ห้างบแดงเด้อเบ้อ
มีแห้งบ่แม่
ค่ะ
บ่เมื่อยบ่แม่
ก็ไปบ่มือก็ได้พี่น้อง
บ่มี
ปัว
เห็นแต่ปวกครับ
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้พี่น้อง เฮาสิไลฟ์สดเด้อพี่น้องมื้อนี้ พูดคุยกันระหว่างอีแม่ซ้อนกับผัวสองผัวสามเลยเนาะอยู่นำกัน
โดย
หัวสามเด่น
ผัวสาม
เบอร์สามมีแต่ปลูก
มื้อดูผู้
งาม
แม่ผัวสามผู้ใดใหญ่กว่าหมู่
คนเสือสีอ่อน
นี่แหละ
หางหมดแดงนะอ้วนมึงเห็นอยู่
นี่เด้นี่ใกล้ๆนี่
กูว่าแม่กูเฒ่าแล้วมึงก็บ่เห็นอย่า
ไปสิไปใช้ไปดอนอันนี้บ่
เมื่อ